แม้ HR-V ใหม่สดสวย แต่โอกาสชนะ Corolla Cross ในไทยก็ไม่ง่ายเลย ตลาดรถยนต์ในเมืองไทยเคยมีการทำนายไว้ว่า ตลาดรถยนต์ซีดานกลุ่ม C-Segment อาจหดตัวถึงขั้นสูญพันธุ์ ในปัจจุบันตลาดรถ C-Segment ซีดานที่ขายได้จริงๆ ก็มีแค่รุ่นเดียวก็คือ Honda Civic นอกนั้นก็มียอดขายที่ลุ่มๆดอนๆ บางคนบอกว่าเจอรถ Corolla Cross และ ซี เอ็กซ์ สามสิบ แย่งตลาดไป แต่ความจริงแล้วยอดขายรถซีดานของ Mazda และ Toyota ก็ลุ่มๆดอนๆ ตั้งแต่เปิดตัว Altis และ Mazda สาม โฉมใหม่กันแล้ว และยิ่งเจอรถ crossover แบรนด์เนมของตัวเองเข้าไป ก็ยิ่งแย่งยอดขายเข้าไปใหญ่ อันที่จริงทางเราก็เคยเชื่อว่าตลาดรถ C-Segment ซีดานในไทยอาจจะตายจริงๆก็ได้ จนถึงขั้นบางค่ายยกเลิกการขาย C-Segment จริงๆในไทยไปเลย แต่เมื่อศึกษาและดูรายละเอียดจริงๆ ข้ามปีกลับพบว่า อันที่จริงแล้วตลาดรถ C-Segment ในเมืองไทยยังไม่ได้ตายขนาดนั้น แต่มันเป็นภาวะที่ตลาดลื่นไหลเสียมากกว่า ก็คือถ้าหากแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งมีรถ C-Segment ซีดานที่ครบเครื่องขายอยู่แล้ว คำว่าครบเครื่องคือ สวย สปอร์ต ขนาดใหญ่ อุปกรณ์มาตรฐานต้องคุ้มค่าสุดๆ ในราคา เก้าแสน กลางๆ ห้องโดยสารกว้างขวางจริง บางครั้งลูกค้าอาจไม่จำเป็นต้องมอง C-Segment Crossover เลยก็ได้ แต่ถ้ารถซีดานมันไม่ได้เป็นแบบนั้นล่ะ และบังเอิญว่าค่ายรถนั้นมีทางเลือกใหม่ ทางเลือกอื่นที่เป็นรถ C-Segment Crossover ลูกค้าก็สวิชไปหารถอเนกประสงค์กว่าในราคาขายที่เท่ากัน เรื่องมันจึงเป็นเช่นนั้นนั่นเอง สำหรับค่ายรถ Honda ที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแรง ยอดขายรถเกือบทุก segment ประสบความสำเร็จ ยกเว้นตลาดรถเจ็ดที่นั่งที่โดนมิตซูบิชิและซูซูกิตีกันจนเกลี้ยง และอีกไม่นาน Honda จะมีรถน่าสนใจทำตลาดในไทยถึง สอง รุ่นด้วยกัน ได้แก่ All New Honda Civic ที่สื่อเมืองนอกถึงกับเคลมเลยว่าช่วงล่างการบังคับควบคุมการขับขี่ และความประหยัดเนี่ยดีขึ้นมาก และ All New Honda เอช อาร์ วี ที่คีบบุคลิกความเป็น crossover coupe แต่เปลี่ยนทิศทางการออกแบบใหม่ สำหรับ Honda Civic โฉมใหม่ หลายคนอาจจับตามองในประเด็นของวิวัฒนาการตัวรถว่าดีขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นสมกับที่สื่ออเมริกันอวยจริงหรือไม่ เพราะหลายคนมองว่า Civic โฉมใหม่มีหน้าตาที่ดูอนุรักษ์นิยมมากจนเกินไป ผิดกับ Civic รุ่นเดิมที่ดูเฟี้ยวฟ้าวซะเหลือเกิน ส่วน All New Honda เอช อาร์ วี นั้น หลายคนจับตามองยิ่งกว่าใครๆ เพราะว่าหลายคนคาดหวังว่ามันต้องเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงบัลลังก์รถยนต์ขนาด Compact Crossover ราคาล้านต้นจาก Toyota Corolla Cross มาให้จนได้ หลายคนมองว่าด้วยความเป็นรถ Honda ก็น่าจะมีสิทธิ์แย่งยอดขายอันดับหนึ่งจาก Corolla Cross ได้แน่นอน แต่ถ้าให้มองมุมมองในวงจรอุตสาหกรรมรถยนต์ในเมืองไทย ก็มีโอกาสที่จะแย่งชิงเบอร์หนึ่งได้ และในขณะเดียวกัน เอส ยู วี โฉมใหม่ มันก็อาจจะตกเป็นเบอร์สองต่อจาก Corolla Cross ได้ด้วยเช่นกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ ก่อนที่จะถึงการวิเคราะห์ในมุมมองเช่นนั้น ทางเราต้องขออภัยล่วงหน้า ถ้าหากข้อมูลวิเคราะห์ชุดนี้ทำให้บางฝ่ายไม่พึงพอใจ ข้อมูลชุดดังกล่าวไม่ได้ต้องการลดคุณค่าแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งลง ประการแรกเลยก็คือ ตลาดรถยนต์เมืองไทยในกลุ่ม เจ็ดถึงแปด แสนบาทขึ้นไป ค่อนข้างแคร์คุณค่าด้านความรู้สึกจิตใจลึกซึ้งพอสมควร นั่นก็คือ รถที่จะขายดีในกลุ่มนี้ มันจะต้องมีขนาดตัวถังที่ดูใหญ่ ใหญ่มาก เมื่อเทียบกับราคาจำหน่าย และเมื่อยิ่งดูคันจริงแล้ว แล้วแลดูใหญ่กว่าคู่แข่ง ก็ยิ่งได้เปรียบในการขายยิ่งนัก แล้วก็ค่อนข้างแคร์เรื่องเนื้อที่ใช้สอยภายในค่อนข้างมาก เนื่องจากกลุ่มลูกค้าเหล่านี้มักมีครอบครัวกันแล้วครับ จึงต้องเผื่อเนื้อที่ภายในกันพอสมควร ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็คือ Civic รุ่นปัจจุบัน ที่คงยากจะปฏิเสธว่ามันตรงกับจริตพฤติกรรมของการซื้อคนไทยค่อนข้างมาก อีกอย่างคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แคร์ว่ารถที่จะซื้อมันมีช่วงล่างเทพลีลามากน้อยแค่ไหน เอาแค่แพ็กเกจภายนอกภายในเนี่ยมันตรงใจก็พอแค่นั้นจริงๆ ฟังก็ดูเหมือนง่ายเนาะ แต่อย่าลืมว่าบริษัทรถเนี่ยต้องทำรถออกมาจำหน่ายทั่วโลก คงไม่สามารถเซิร์ฟความต้องการให้เฉพาะตลาดไทยที่มันตลาดเล็กมากหรอก แต่บังเอิญว่า Civic เนี่ยมันตีโจทย์แตกในตลาดจีน อเมริกา และเอเชียได้พอสมควร ก็แค่นั้นเองครับ สำหรับ All New Honda เอช อาร์ วี แม้รูปลักษณ์อาจจะดูสวยสดในสายตาคนไทยส่วนใหญ่ก็จริงอยู่ แต่ทว่ายังมีจุดอ่อนหนึ่งที่แพ้ Corolla Cross ขาดลิ่วเลยก็คือ มิติภายนอกตัวถังเนี่ยสั้นกว่า Corolla Cross อย่างเห็นได้ชัด มันสั้นกว่า Cross ถึง หนึ่งร้อยสิบ กว่ามิลลิเมตรเลย จะบอกว่าความยาว หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ไม่ได้ยาวเลยหรอก แต่สำหรับรถท้ายตัดนั้นก็ถือว่ามากพอดูเลยล่ะ เพราะว่าทุกพื้นที่การใช้สอยของรถท้ายตัดนั้นมันมีค่ายิ่งนัก และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือสำคัญมาก เมื่อดูจากพฤติกรรมคนไทยแล้ว คนไทยชอบซื้อรถ เอส ยู วี ที่เป็นทรงกล่อง มีกระจกโอเปร่าบริเวณห้องโดยสารตอนท้าย มากกว่าที่เป็น เอส ยู วี ทรงคูเป้ หรือ เอส ยู วี ที่ไม่มีกระจกโอเปร่าท้าย และถ้าเป็น เอส ยู วี ที่มีกระจกโอเปร่าท้ายห้องสัมภาระ ก็ต้องมีห้องสัมภาระที่ยาวยื่นมากยิ่งดี เพราะลูกค้านอกเมืองรู้สึกว่ามันเป็นรถที่ปลอดภัยกว่า เอส ยู วี ท้ายสั้น หากเกิดอุบัติเหตุชนด้านท้ายครับ ดังจะเห็นจากยอดขายรถ Compact เอส ยู วี ราคาต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทลงมา รถที่ขายดีที่สุดก็คือ Toyota Corolla Cross และ เอ็ม จี แซด เอส อยู่อันดับสอง ซึ่ง เอ็ม จี แซด เอส มีเรื่องของราคาจำหน่ายเป็นตัวตัดสิน แต่อย่างไรก็ตาม แพ็กเกจตัวรถนั้น มันก็ถือว่าตรงจริตลูกค้าชาวไทย สังเกตว่าแม้ยอดขาย Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ถือว่าขายดีในแบบของ Mazda แต่ก็ไม่อาจขึ้นมาเทียบยอดขาย Corolla Cross ได้ก็คือ มันมีแพ็กเกจตัวรถที่ดูเป็นรถเฉพาะกลุ่มมากกว่า และภายในห้องโดยสารก็ยังไม่กว้างขวางจุใจมากนัก แต่ถ้าเทียบกับความสำเร็จของ Mazda สาม ก็ถือว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยขายดีกว่า Mazda สาม เยอะมากเลยละครับ ตามเหตุผลข้างต้นที่ผมเคยกล่าวเอาไว้ ดังนั้นจึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่า All New Honda HR-V จะมาโค่นยอด Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ในช่วงแรกของการเปิดตัว เพราะมันเป็นรถสไตล์สปอร์ตคูเป้คล้ายกัน แต่ทว่า HR-V มีห้องโดยสารตอนหลังที่ปลอดโปร่งกว่าแน่นอนละน่าจะโดนใจคนหนุ่มสาวใจรักรถแนวสปอร์ตที่มีลูกยังเล็ก หรือมีผู้ใหญ่ในบ้านมากกว่า แต่ถ้านำ HR-V โฉมใหม่ไปเทียบกับ Corolla Cross นั้น HR-V อาจจะด้อยกว่าตรงที่แพ็กเกจภายนอกไม่ได้ออกแบบมาเป็นรถทรงกล่องที่มีกระจกโอเปร่าห้องสัมภาระ และไม่ได้มีระยะท้ายยืดยาวเหมือนกับ Corolla Cross นั่นเอง ในช่วงแรกของการเปิดตัว HR-V ก็อาจจะแซงเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ระยะยาวไม่ฟันธงว่าจะแซง Corolla Cross ได้แค่ไหน เพราะเมื่อดูจากพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ชอบรถใหญ่กว่าในราคาที่พอกัน และอีกทั้ง Civic โฉมใหม่ก็ยังเป็นรถที่ใหญ่อยู่ดีครับ มันก็ยังน่าโดนใจคนไทยส่วนใหญ่อยู่เหมือนกัน ดังนั้นความสำเร็จของ Honda HR-V โฉมใหม่ในไทย คงขึ้นอยู่กับเป้าหมายว่าจะมาต้องการโค่น Corolla Cross จริงๆ จังๆ แค่ไหน และราคาจำหน่ายก็สำคัญ เพราะราคาขาย HR-V ในญี่ปุ่นแทบจะพอๆกับ Toyota ซี เอช อาร์ เลยครับ ไม่ได้เทียบชั้นกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เลย หากใครชื่นชอบการวิเคราะห์สไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ